อ้าวสบายดีเนาะพี่น้องชาวลาวและสวัสดีพี่น้องชาวไทยสุผู้สุคนมื้อนี้มาอยู่กับเชฟต้นพอแดกได้ มื้อนี้สิพามากินน้ำยา อ่าข้าวปุ้นน้ำยาแกงเขียวหวาน หรือว่าขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวาน เป็นฝีมือจากคุณแม่เองพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ด อ่ารอว่ามันสิแซ่บบ่ปานนั้นเนาะก็เลยจัดให้ มื้อนี้โซโล่เดียวพี่น้องบ่มีลูกบ่มีหลานบ่มีเพื่อนบ่มีฝูงมื้อนี้คนเดียวมื้อนี้ เออเว้าถึงเพื่อนถึงหมู่นี่ก็ถ้าไผมีหมู่ดีเพื่อนดีก็ดีเด้พี่น้อง เพื่อน ยังไงก็เป็นเพื่อนของเรา เพื่อนต่อให้ไม่มีรถขับมันก็เป็นเพื่อนของเรา เพื่อนต่อให้มันจนมันก็เป็นเพื่อนของเรา เพื่อนต่อให้มันเลวมันก็เป็นเพื่อนของเรา เพื่อนต่อให้มันมีเมียเมียมันก็ต้องเป็นของเรา โทษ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 บ่แม่นตัวนี้บ่แม่นหยอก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  บ่เสียเวลาพี่น้องไปมากินด้วยกัน ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนแกงเขียวหวาน จากคุณแม่เองฝีมือคุณแม่เองไปแซ่บปานใดสิแซ่บปานใดไปไปลุยกัน
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีภาพเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม จึงพิจารณาในการรับชมรับฟังและไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูแบบฮาๆชอบก็กด ไม่ชอบก็กด ยังไงก็ดูให้จบ เพราะช่วงสุดท้ายเด็ดๆทั้งนั้น
นี่ลุยเดียวเลยมัน อุ้ยอุ้ยตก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  โอ้โหตอนหลายแห่งเลย อะไรครับ อาจจะเป็นคลิปคลิปคลิปแรกนะพี่น้องที่กินขนมจีนไปเลยเนาะ ปกติบ่เคยเลย เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกลองมึงตอนนี้เป็นคุณแม่เฮ็ดลองมึงสิแซ่บปานใด อื้อหือ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอาอีกคำหนึ่งลองอีกคำหนึ่ง ลองอีกคำหนึ่งลองอีกคำหนึ่ง ลองอีกคำหนึ่งลองอีกคำหนึ่ง อื้อหือ โอเคนะพี่น้องโอเค ขาดอยู่อย่างเดียวพี่น้องขาดอยู่อย่างเดียวที่ผมเห็นมาขาดอยู่อย่างเดียว ขาดอยู่ ความแซ่บพี่น้อง โอ้พอดีนะเราจะ ได้ยินเราสิขาคอหยอกหยอกพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บอยู่ อืม อืมก็พักเนาะ อือหือ อืมตอนหลายๆพี่น้อง กินด้วยกันเด้อพี่น้อง ตักหยากสั่งหัวแต่ มันก็ยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย ร้านก็ไปโรงเรียนหมด ใส่ไก่พี่น้องแกงหวานใส่ไก่ เบิ่งนี่พี่น้อง พริกคำนี้น่าจะขับ เผ็ดปานนั้นบ่ นี่พี่น้อง อย่าเอามือเฮาเอาแล้ว